同学们好，劳技课来了。สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับวิชาการงานอาชีพกันอีกแล้วนะคะ上次我们复习了第一个要考试的内容，这节课呢，我们要来复习第二个要考试的内容，就是农具。ครั้งที่แล้วเราทบทวนเนื้อหาที่จะออกสอบเรื่องที่ 1 วันนี้เราจะทบทวนเรื่องที่ 2 นั่นก็คือ อุปกรณ์การเกษตรค่ะ农具可以分为两类อุปกรณ์การเกษตรสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท第一个就是土壤用具，第二个就是植物用具。แบ่งได้เป็นสองประเภท ก็คือ อุปกรณ์ที่ใช้ในงานดิน และอุปกรณ์ที่ใช้ในงานพืชค่ะ首先，我们来复习一下土壤用具。ก่อนอื่นเรามาทบทวนอุปกรณ์ที่ใช้ในงานดินกันก่อนค่ะ有些什么？我们去看一看。锄头，锄头，จอบ铁铲，铁铲，เสียม小铁锹，小铁锹，ช้อนปลูก小叉子，小叉子，ส้อมพรวน大铁锹，大铁锹，พลั่ว竹耙，竹耙，คราด簸箕，簸箕，บุ้งกี๋下一个，我们来看植物用具，อุปกรณ์ที่ใช้ในงานพืชค่ะ修草剪，修草剪，กรรไกรตัดหญ้า修枝剪，修枝剪，กรรไกรตัดกิ่ง除草刀，除草刀，มีดดาหญ้า洒水壶，洒水壶 บัวรดน้ำ 塑料管，塑料管 สายยาง 你们都会分土壤用具和植物用具了是吗？ เด็กๆสามารถแยกประเภท อุปกรณ์ที่ใช้ในงานดิน และอุปกรณ์ที่ใช้ในงานพืชกันแล้วใช่ไหมคะ你们不要忘记回去多多复习 อย่าลืมกลับไปทบทวน ทั้งคลิปเก่าในสัปดาห์ที่แล้ว และคลิปสัปดาห์นี้ ดูหลายๆรอบ เพราะว่าเรื่องนี้ออกสอบนะคะ那这节课我们复习到这里了，同学们再见。